หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ทั้งหนาวทั้งลมบาดนี่ อืม พากันย่างออกกำลังกายพี่น้องอยู่อั่น สต็อกโฮล์มเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมทางช่องเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาสนับสนุน ซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ ทุกแต่ละมื้อทุกมื้อก็เป็นอีกเช่นเดิมนะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านเมืองเขาเนาะจ้าเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อย บ่ว่าสิเป็นการจอดรถ ถนนหนทางเนาะพี่น้องเป็นระเบียบคัก มื้อนี้ก็ ค่อนข้างหนาวเด้พี่น้องมื้อนี้ ประมาณสิบเอ็ดองศาจ้ามื้อนี้อยู่สต็อกโฮล์มเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีลมพร้อมเบิ่งพี่น้อง มีลม มื้อวานนี่ก็ฝนตก มื้อนี้ก็สิเป็นจั่งใดอีกพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมเดี๋ยวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะจ้าเนาะ เบิ่งบ้านเขาก็วันหยุดพาลูกมาเล่นสวนสนุกพี่น้องเบิ่ง
Thai flag up here, baby.
อืม
Is Thai flag?
Embassy
I don't know.
เออโอ้พ่อใหญ่ว่ามีฮอดธงประเทศไทย สงสัยสิเป็นสถานทูตบ่รึจั่งใด จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นเนาะจ้าพี่น้อง นี่พาลูกมาเล่น อืม ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้แบบเขียว ชอุ่มล่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสวยบักคักเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องล่ะเบิ่ง เบิ่งสิโอบพี่น้องเบิ่งป๊าดต้นบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่ง ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันใหม่เนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ